สวัสดีค่ะ ก็กลับมาช่อง raksukkapaap อีกแล้วนะคะ วันนี้เอาเมนูสุขภาพอาหารจานเดียวแบบง่ายๆ และเร่งด่วนกันนะคะ ก็คือข้าวผัดไรซ์เบอร์รี่ไก่กันนะคะสำหรับคนทานคลีนโดยเฉพาะนะคะ ก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ก่อนค่ะ ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะใช้กระทะเทฟลอนก็ได้นะ แต่ว่าวันนี้ผัดเยอะนะคะ ก็จะกระทะอย่างนี้ เราก็จะใช้น้ำมันนะคะมะกอกค่ะ หลังจากนั้นนะคะเจียวกระเทียมพอหอมค่ะ ตอกไข่ใส่ลงไปเลยนะคะ ประมาณ2ฟอง ใช้เบอร์2นะคะอันนี้ ใส่ให้แตกค่ะ ซึ่งเป็นข้าวผัดไข่นะคะที่สวยงามนะคะ ไข่นะคะขึ้นอยู่กับสีถ้าเกิดใส่ไข่เป็ดเนี่ยมันจะสีสวยกว่านี้อีกนะ ขยี้ค่ะ ขยี้นะคะ พอแตกประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นค่ะ ใส่ข้าวไรซ์เบอร์รี่ลงไปนะคะ ที่เราเตรียมไว้ อันนี้ข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะ เป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่เก่านะคะ ที่ทั้งหม้อเลยเนาะเพราะใส่ตู้เย็นไว้นะคะ ข้าวนะคะ ให้เข้ากับไข่ มันก็จะสีสวยตัดกันประมาณนี้แล้วนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ ใส่ในส่วนของซอสหอยนางรม low sodium นะคะผงปรุงรส low sodium รวมถึงนะคะซีอิ๊วขาว หรือใครจะใส่สารแทนความหวานสักนิดก็ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดใครไม่ทานหวานไม่ต้องใส่นะคะ นี่เห็นไหมคะ ข้าวก็จะแห้งสวยงามนะคะ ใส่ซอสหอยนางรมนะคะ low sodium ไปค่ะ ขยี้ให้เข้ากันค่ะ ใช้ไฟต่ำนิดนึงนะคะ ตอนนี้กันมันไหม้เนาะ ขาว low sodium ค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ ขยี้ให้เข้ากันค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ใส่นะคะในส่วนของแครอทนะคะ หั่นเต๋าเรียบร้อย นะคะ หอมใหญ่ค่ะ สุดท้ายนะคะก็คือนะคะ ในส่วนของฝักถั่วฝักยาวนะ เพื่อตัดสีสันให้สวยงามนะคะ ผัดให้เข้ากันปรุงรสตามชอบพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ แค่นี้เราก็จะได้ข้าวผัดไข่ที่พร้อมทานนะคะ แถมอร่อยด้วยนะคะ และดีต่อสุขภาพของคนทานคลีนค่ะเห็นไหมสีสวยมากเลยเห็นไหมคะ ด้วยความที่ว่ามีสีทุกสีสันเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟกันค่ะ ไปแล้วนะคะสำหรับข้าวผัดไข่ไรซ์เบอร์รี่นะคะ กินง่ายๆสไตล์คลีนกันนะคะสำหรับช่อง raksukkapaap นะคะ เพื่อนๆใช้เวลาปรุงนะคะ ไม่เกิน 10 นาทีนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทีมงาน raksukkapaap ขอลาไปก่อนค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ให้พวกเราด้วยค่ะ และที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์จ้าเพื่อบอกต่อคลิปดีๆ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ